เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ ก็เลยล้างกรองนะครับ นี่สังเกตว่าไม่มีฝุ่นเลยนะครับ คือในในตัวกรองผมก็ไม่ไม่ได้มีฝุ่นนะ ไม่ได้มีฝุ่นเลยสะอาดมากนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะ ก็สกปรกระดับหนึ่งนะครับ แต่จริงๆมันยังไปได้อีกเยอะนะ จริงๆก็วิ่งอีกเป็นหมื่นโลอะนะ แต่ผมก็ว่างผมก็เลยล้างก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาเองนะครับ เป็น K and N นั่นแหละนะ จริงๆผมก็เอาไปล้างกรองยี่ห้ออื่นด้วยนะ เออ ล้าง BMC บ้าง ล้าง Hurricane บ้าง เออ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าแนะนำจริงๆนะครับ ตอนนี้จะมี K and N กับ BMC แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นแบรนด์สปินมั้ง ผมจำไม่ได้นะ ที่มันเป็นทำจากเส้นใยพลาสติกนะครับ โพลีคาร์บอเนตนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นกรองผ้านะครับ กรองผ้า ผมว่ากรองผ้า ถ้าพูดถึงการใช้งาน user ทั่วไปนะครับ แบบอยากได้ซิ่งๆ ผมว่ากรองผ้าดีกว่านะ อายุมันจะทนทานกว่านะสำหรับผมอะมุมมองผมนะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขั้นตอนแรกก็นี่เลย เอาน้ำยานะครับ ล้างกรอง ใช้น้ำยาล้างกรองนะครับ อย่าใช้น้ำยาอื่นนะ เดี๋ยวผ้าอาจจะเสียหายได้นะครับ ครั้งแรกเลยเราก็ดูก่อนว่า อ่า ผ้าเราเสียหายไหม ของผม อ่า ยังไม่มีเสียหาย ไม่มีทะลุ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือด้านที่กรองนะครับ ด้านแบบสกปรกเข้าอ่ะ อันนี้ด้านในรถนะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ ไม่ยากนะ ฉีด ฉีดจากด้านที่สะอาดออกไปข้างนอกนะครับ แบบนี้นะ แบบนี้เลยฉีดให้ชุ่มนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ฉีดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้อาจจะมีสกปรกหน่อย อันนี้ผมไปออกทริปมาด้วยนะ ประเด็น ไอ้สปริงมันไม่เด้งว่ะ ใส่เก็บไว้นาน <laughs> ฉีดให้ชุ่มเลยประมาณนี้นะ เดี๋ยวตัวน้ำยาก็จะทำการละลายพวกคราบแมลงคราบสกปรกที่ติดอยู่ที่ที่ตัวกรองนะครับ เปียกยังวะน่าจะเปียกแล้วล่ะ นะ เอาละครับ หลังจากเราแช่น้ำยาทิ้งไว้ห้านาทีนะครับ ผมมีทริคสั้นๆง่ายๆนะครับ ห้ามห้ามนำปืนนะปืนฉีดน้ำแรงดันสูง หรือว่าน้ำที่มีความแรงอ่ะนะครับ เป็นหัว หัวฉีดอะไรต่างๆ ที่มันแรงๆอ่ะนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามเอามาล้างกรองนะครับ แล้วก็เราจะใช้เนี่ยสายยางน้ำแรงดันน้ำปกติแบบนี้ไม่ต้องเปิดแรงมากนะครับ แล้วเราก็ ล้างล้างจากด้านนะครับ ที่ที่มันสะอาดออกไปด้านสกปรกนะครับ เนี่ย ล้างแต่ยังไม่ต้องเอาสะอาดนะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะมีทริคก็คือจะแช่น้ำยาเนี่ยน้ำยาที่ปนกับน้ำเปล่าเนี่ยนะครับ อีกสักสิบนาทีนะครับ ปกติถ้าแช่แห้งก็คือแช่สิบนาทีนะครับ แต่ผมแช่แค่ห้าแล้วผมมาแช่น้ำอย่างนี้อีก สิบนาทีแทนนะครับ กลายเป็นสิบห้า นะ เพื่อที่ว่ามันจะได้หลุดล่อนออกทั้งหมดนะครับนี่แล้วก็แช่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอีกสิบนาทีเรามาเจอกันนะ ว่ามันจะสะอาดแค่ไหน นี่ก็เริ่มร่อนแล้วนะ ก็แช่น้ำไว้นะครับ เปิดน้ำใส่ให้มันท่วมๆหน่อยนะครับ อ่า หลังจากแช่ผ่านไปสิบนาทีนะครับ เราก็มาดูกัน นะ โอ้ สะอาดขึ้นเยอะครับ แล้วก็ตั้งแบบนี้เลย แล้วก็ ฉีดน้ำอีกทีนึง นะครับ ต้องออกแรงหน่อยนะ เดี๋ยวพวกคราบแมลงไม่หลุด แต่อย่าแรงมาก เดี๋ยวมันขาด นะ ก็ล้างกันประมาณนี้แหละครับ เนี่ยคราบก็จะไหลออกมาเนี่ยเนี่ยคราบยุง ยุง ยุงตาย นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสะอาดแล้วก็ไปผึ่งลมให้มันแห้งนะ เดี๋ยวก่อน ผมจะให้ดูเลย ดูดิ ดูดิ ดูเศษสกปรก เห็นไหม เห็นไหมเศษทราย เศษผง เศษฝุ่น เต็มเลย นะ เออ บางคนอาจจะสงสัยว่า ไอ้กองเนี้ยมันควรล้างประมาณกี่กิโลเมตรนะครับ ก็ จริงๆแล้ว มันอยู่ได้ถึง สองหมื่น กิโลเมตรประมาณนั้นเลยนะครับ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ หรือว่าจะล้างตามคู่มือรถของแต่ละรุ่นก็ได้ครับ หรือระยะ ระยะที่เขา เปลี่ยนกองอ่ะ เราก็ นะครับจัดการซะ จัดการล้างซะก็ได้ นะครับ หรือว่า เอ่อ บ้านใครมลพิษค่อนข้างเยอะแบบ วิ่งทางที่เขา มีดินฝุ่นเยอะ เออ ดินก่อสร้างอ่ะ ดินฝุ่น ดินลูกรังอ่ะ นะครับ หรืออาจจะล้างทุกหมื่นโลก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ มันไม่ได้ตันง่ายขนาดนั้นนะครับ วิธีดูตันไม่ตันก็ผมบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับ เออใช้จนกว่าเราจะมองไม่เห็นเส้นลวดนะครับ นั่นแหละคือมันตันนะครับ ก็ล้างประมาณนี้ เดี๋ยวไปผึ่งลม ผึ่งลมให้แห้งนะครับ ห้ามผึ่งแดดนะครับ ผึ่งลมนะ เออผึ่งแดดไม่ได้นะครับ ผึ่งแดดผ้ามันก็จะเสียไวนะครับ ให้ผึ่งลมวางไว้ให้ลมพัดให้ลมโกรกนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมเอาไปผึ่งแดดกันนะครับ พอผึ่งกองไว้แห้งแล้วนะครับ อันเนี้ยนะครับใช้ได้กับทุกรุ่นนะ เพราะว่ามันเป็นวิธีเคลือบเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้คือด้านอากาศ ด้านอากาศออกนะครับ อันนี้คือด้านอากาศเข้านะครับ เวลาเข้าเนี่ย มันจะต้องมีมีฝุ่นต่างๆนะครับทำให้ต้องกรองนะครับ ก็จะเราจะฉีดแต่ด้านนี้นะ ก็จะใช้น้ำยาของ K&N นะครับ ในการล้างเอ้ยในการเคลือบ ทั้งเคลือบทั้งล้างนั่นแหละนะครับ ก็เขย่าเขย่านะครับเขย่าปึ๊บอ่าเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่หน่อยนะ ผมจะพ่นแนวตามยาวนะครับ ตามยาวก็คือขวางนั่นแหละ งงเลยดิ ผมพ่นจากซ้ายไปขวา เออพ่นตามแนวนะครับ จะทำให้มันซึมได้ดีนะ ดูกันนะครับ มันได้ยังวะนะปึ๊บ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 อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะ แล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวหน่อยแห้งหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนำไปใส่รถนะครับ